อันนี้ติดสติกเกอร์กู
โอ้มันฉีกคักอยู่ตัวนี้
เอ๋กะคากันละอย่าไปพวกกันไหน
โอ้ย
โอ้น้ำตาสิเลย
ธรรมดาครับรถมันแรง
รีวิวไปรีวิวมา
อันนี้ ตอนแรกว่าสิติดรางในยังไงก่อน
เป็นลีโอครับว่าจะคล้องมากิน
เป็นลีโอ เพราะแต่ของมากินลีโอ
แมนแล้วหาตัวโอว่าได้เลยใส่ตัวไอแทน
เอาบ่จอดบ่ได้บ่
เอา
ขี่เข้าไปเลยบ่ได้บ่ หลงทางมาหัน พุ่นขึ้นดูพุ่น <laughs> จำซอยบ่ได้วะ
เอาไปนึกว่าผมเจ้าสิมากับพวก650เลย
บ่ <coughs> รุ่นนี้มาเองครับบ่จำเป็นต้องมานำไผครับ
โอ้โห เอาจากแพรอยู่พี่
ฮะ
เอาจากแพรมาขั้นนี้
บ่ครับผมมันคันนี้มันแข็งแกร่งแล้วครับ โอเคครับผมมาอัปเดตกันต่อ เรื่อ
เลี้ยงอีกครับ
งนี้ครับผมคุณไปได้ยังไงมากครับผมลงมาบอกเรื่องนี้ครับผม
ผมความบอกเดี๋ยวว่าครับ
บอกเอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เล่นโค้งอะครับพี่
นี่ครับ เลนโค้ง
ล้มขวาแต่หักซ้าย
แปลกนะครับผม
งงไหม
เนี่ยครับ ลมด้านขวาคือด้านนี้
ครับผม
เนี่ย ไฟเป็นสีออกโจกเนาะ
แม่นครับ
มีห้อยอันนี้ห้อย
ปีก
ปีก ลมทางด้านขวาครับนี่
กาดแท่นหักครับ
มีห้อย การแห้งกระถอดออกเลยนี่ว่ะ
หักเลยครับ
หัก
หักเลย
ทางเนี่ยนะหักอะ
แมนหักเลยกาดแท่น
พอมันเหลือทางเดียวเนาะ
แมนครับปั้งหักเลย
โอเค ลมขวา
ลงขวาแต่หักซ้าย
แต่ หักซ้าย
แฟลิงนะ
แฟริ่งนะ แต่ว่า ตัวชิวตัวนี้บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
ชิวต้องใส่ได้แต่ว่า แฟริ่งตัวนี้ครับ
โอ้อย่าไปหักเด้ออย่าไปหักเด้อบ่มีเงินซื้อเด้อช่วงนี้
โอ้ระดับเสีย
เสียขาดแล้วเดี๋ยวนี้
นี่
เดิมๆเบิดครับ
อย่าไปเสือครับเดิมๆนี่ เดิมๆนี่กินขาดมาตลอดครับ บอกว่าได้บอกว่าได้ นะครับสภาพก็ โอ้โหสุดยอดอีหลี
อาทิตย์หนึ่งครับยังไม่
ถึงน้ำเทื่อสุดท้ายเดือนใดครับนี่
ยังครับ
ถึงน้ำเทื่อสุดท้ายเดือนใดครับ
ช่วงนึกก่อนฝนมากครับ
โอ้โหสุดยอดอีหลี
เดือนกว่าๆนี่แหละครับ โอ้โห
รถใส่งานอีหลี
น้ำตาสิไหล
รถใส่งานนี่ดีครับพวกนี้ หวานจนหมดขึ้นนะครับผมน้องๆดูครับผม หวานจนหมดคืนครับ
ไปเรื่อยแล้ว
ยอด
แขนหักข้างขวา
เจ็บบ่หลายเจ็บบ่หลาย
โอ้โหเจ็บบ่หลายได้เส้นอักเสบเบิดครับ
เจ็บบ่หลายชิวๆครับ แต่ว่าเบิ่งไกลๆมันก็โอเคอยู่เด้มันก็ยังบ่ผิดอิหยังไปหลาย
แม่นครับพี่
แต่เราบ่โฟกัสตรงชิวตรงเนี้ย
แฟลิงนาน
แฟริ่งหน้าตรงเนี้ย
ที่หัก
มันก็สิบ่ค่อยเห็นเพราะว่า
อิหยังไทยยังไงไทยยัง
ฮะ
เลยว่ารีวิวรถ
<laughs> เอาขนาดอันนั้นก็รู้คือกันเด้
เออผมบ่เถียง
เออ <laughs> อันนั้นก็รู้คือกันเด้
บ่เถียงบ่เถียง
เออ ด้านนี้บ่เป็นหยังหลาย ด้านนี้บ่เป็นหยังเลยแหละ
แม่นครับ
เพราะว่าทางท้ายมันก็บ่ลงเนาะทางท้ายตัวนี้ก็บ่ลง
บ่ลงครับบ่ลงอันนี้เป็น
เพราะว่า
แผลหม้องทางนี้ถูกแหวนผมเบิดเลย
แห
นี่
วนรถเนี่ยนะ
แหวนนี่แหวนมือ
อ๋อแหวนมือเอ้า
ว่า
ถึงขนาดนั้น
ที่ยามผมเลี้ยวตะกี้แหมผมอันนั้นแหมผมจับมันหมุนตะกี้
อ๋อจับหมุน
แม่นตะกี้บ่ได้ดึงอันนี้ บ่ได้ดึงเสียเขา
ตัวนี้ก็ค้ำไว้อยู่อ๋อบ่ถึงมันบ่ถึงกันบ่นี่ตัวนี้
แม่นครับ
ตัวรับเข้า
อันนี้ค้ำไว้ครับอันนี้ซอยไว้ น็อตก็สีฉีกแล้วที่ครอบมา
ผมแนะนำให้ไปชุบเป็นของแท้เลยครับเอาทองแท้เลย
<laughs> ฝาสิบ่ลงเฮียนผมบ่
ระดับเสีย โอ้ยระดับเสียต้องได้ครับผม
บ่ได้เงินบ่มี อันนี้ก็ถามว่าเป็นหยังเป็นห้อยปีกเบิดเลย
นี่ก็เขาเลิกอยู่ตัวนี้
นิดเดียวครับนิดเดียวใส่กระดาษทรายผมเอาก็ได้ครับเบอร์จัก 2,000
อ๋อ ก็ฮุกเป็นแถบนี้เลยก็ได้ตัวนี้
โอ้ใจเย็น
มันเป็นดำๆเลย
เอออันนี้มันก็ดำด่านของมันอยู่แล้วบ่ได้ดำเงา รถบ่มีเงา
โอเคปีกเนี่ยสิคิดว่าจะมาติดต่ออีกวะ
คิดเบิ่งก่อนครับว่าสิซื้อ วินเหล็กมาใส่อยู่
เพราะว่าตอนแรกเห็นว่าสิเอาวิเลสมาใส่
แม่นครับ
แต่พอดี
ล่มก่อน
ลมก่อน
แม่นครับ
ธรรมดาครับรถแรงเขาโค้ง150 R15 แลนเต็มสูบครับ
เดี๋ยวสุ
เต็มสูบ สูบมัน155
แม่นครับ150
แลนได้106
อันนั้นของเสียป่า106 107
เฮ้ย สองคันนี้ก็บ่ใช่ปัญหาบ่ใช่คือกันครับผม
ของผม 104ครับ สติกเกอร์นี่ได้มาจากงานนะครับอันโคตรลั่นเลย
กดลั่น
แม่น
ได้มาจากงานบ่มันเป็นรักเขาของเขาบ่ครับ
บ่ได้ลักครับพี่ออปเปอร์เอาให้ครับ
พี่ออปเปอร์เอาให้โอ้โห
อันนี้ติดสติกเกอร์กู
โอ้มันฉีกคักอยู่ตัวนี้
เอ๋กะคากันแล้วอย่าไปพวกกันเลย
โอ้ย
โอ้น้ำตาสิเลย
ธรรมดาครับรถมันแรง
รีวิวไปรีวิวมา
อันนี้ ตอนแรกว่าสิติดรางในยังไงก็
เป็นลีโอครับว่าเจ้าของมากิน
เป็นลีโอ พอเจ้าของมากินลีโอ
แมนแล้วหาตัวโอบ่ได้เลยใส่ตัวไอแทน
อ่านว่าลีไอบ่
VI VI
ลีไอลีไอครับผม นี่ครับรถแรง
ครับสิแปลงเป็น
R15
R6 เลยอนาคต
อ๋ออนาคตจะแปลงเป็น R6
แปลง
สิแปลงเป็น R6
แม่น
เอาเฉพาะแปลงหน้าหรือว่าแปลงทั้งคันครับ
เกือบทั้งเบิดครับถ้ามีเงิน
เกือบทั้งหมด โอ้ยระดับเสีย เงินเบิดครับผม
บ่อึดหยังอึดแต่คนใส่
เออ เสียเอาว่าอึดแต่คนใส่งาม อึดแต่คนใส่น้ำ
โอ้เบิ่งผมแต่งตัวในเสียหยังหนีใส่ผ้ากัน
นี่นะครับผมเศรษฐีเขาแต่งตัวแบบนี้กันครับผม
ว่าอันใส่เสียแม่งสิหุ่มแพ้เจ้าของเบิดซื่อๆ